เป็นคำถามคลาสสิกมากเลยนะครับ มีบ่อน้ำในบ้านดีไหมนะครับผม ซึ่งผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วหลายครั้งนะครับ แต่ว่าแน่นอนหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ การมีบ่อน้ำในบ้านนั้นร้ายมากๆนะครับ ร้ายเพราะอะไร เป็นเรื่องลี้ลับหรอ หรือเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ คำตอบบอกได้ชัดเจนเลยครับ เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ และก็เป็นเรื่องที่ซินแสหรือนักโหราศาสตร์จีนเขารู้มายาวนานแล้วนะครับ บ้านที่มีบ่อน้ำในบ้านร้ายเพราะอะไรครับ หนึ่ง ความชื้น มันเป็นตัวก่อเกิดความชื้นให้แพร่กระจายไปสู่บ้าน เชื้อราก็เกิดขึ้นง่ายนะครับ เชื้อโรคก็เกิดขึ้นง่าย สองสามอย่างนี้ทำให้เราป่วยทั้งนั้นเลย โรคภูมิแพ้ โรคต่างๆ โรคทางจิต โรคมะเร็ง สารพัดโรคนะครับ ร้ายที่สองก็คือทำให้เราใช้พื้นที่ในบ้านได้ยากขึ้น ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตมากขึ้นไหม ต้องระวังมากขึ้น จะยกขนของจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องคอยระวังสิ่งที่เป็นหลุมเป็นบ่อจริงไหม และมีโอกาสพลัดตกลงไปได้ เกิดการบาดเจ็บหรือแม้แต่เสียชีวิตโดยที่ไม่มีคนอื่นรู้ก็ได้ ถ้ามีบ่อน้ำลึกๆแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเห็นไหมความอันตรายก็เกิดขึ้น ดังนั้นบ้านโดยทั่วไปตามหลักฮวงจุ้ยเขาจะไม่ชอบให้มีหลุมมีบ่อเลยครับ หลักฮวงจุ้ยเนี่ยชอบให้บ้านเราเสมอเรียบเท่ากันทั้งหลังด้วยซ้ำ เพราะป้องกันการลื่นล้มหัวแตกสะดุดยกขาพลาดหรือแม้แต่โดนทิ่มแทงจากมุมของพื้นบ้านด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นความร้ายอันดับที่สองนั่นเองนะฮะ ส่วนความร้ายอันดับที่สามครับ การมีบ่อน้ำในบ้านบางครั้งน้ำมันเซาะก่อนไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้บ้านของเราทรุดตัวได้รวดเร็วนะครับ หรือแม้แต่พื้นใต้ดินพื้นบ้านของเราก็จะมีรูมีช่องเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยในระยะยาวนะครับ ดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป็นหลักในวิชาฮวงจุ้ยธาตุแท้นะครับ มีสอนมายาวนานแล้วว่าไม่ให้มีบ่อน้ำในบ้านด้วยเหตุผลทั้งสามประการเหล่านี้นั่นเองนะครับ